พี่เข้าใจไหมผมแค่เหลี่ยมเพื่อจะขึ้นรถตำรวจอะนั่นแหละ
ได้
แล้วทีนี้เขาจับผมขึ้นใช่ไหมแต่เขาไม่ได้ล็อกมือด้วย แล้วก็บอกทางคนขับไม่มีใครนั่งผมก็สลับเลยดิ ก็บอกว่าขับออกไปเลยไง ใช่แต่ผมว่า
เดี๋ยวรอรอ
กลัว
ตอนเรา
โต้ดีกว่า
ไม่ล็อกมือนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ล็อกแล้วก็เขาปกติเขาจะนั่งทางซ้ายด้วยไงแต่เขาไม่ได้นั่งรอบเนี้ย ฮัลโหลโต้
โต้คุยกับ
มันจะโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะบางกลัวว่ะ
อ๋อที่มาขโมยรถพวกหนูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าไอตอนหลังอะวอลไม่ได้บักแล้วนะบางแค่เหลี่ยมเฉยๆอะเหลี่ยมเพื่อขึ้นรถอะ แล้วคือมันเองพวกตลอถามว่าตลอพลาดตรงไหนพลาดแค่ไม่นั่งทางเบาะคนขับไง
ใช่ค่ะมันพลาดเป็นต้นคนขับปกติอะน้องมันจะนั่งตลอดแต่ว่าน้องมันคนใหม่อะค่ะพี่มันน้องไม่รู้
เออ ไม่บางเลย
ปกติโต้จะบังคับนั่งตลอด
บางเลยถามว่าเผื่อบางทีมันจะเกิดแบบว่าใช้บั๊กเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าไงเพราะว่ามันบั๊กแค่ตอนแรกเฉยๆอะแต่ตอนหลังมันไม่ได้บั๊กแล้วไงบางแค่บอกว่ามันบั๊กเพราะว่าเหลี่ยมไงเหลี่ยมจะขึ้นรถตลออะ น่าเลยถามว่า
ถ้ามีน้องขึ้นอยู่ก็ไม่ปัญหาแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้น้องมันเป็นน้องใหม่ด้วยแล้วน้องมันไม่ได้ขึ้นรถไปข้าง
ใช่ถ้ามันเป็นเว
มันก็ผิดที่โต้นี่แหละที่ว่าโต้ไม่พาน้องขึ้นไปก่อนโต้ก็แบบ
ไม่ใช่โต้ที่บางจะสื่อคือถ้ามันเป็นเวเหลี่ยมอะ
อ๋อเวเหลี่ยมก็ไม่ได้ขึ้นแล้วค่ะ
ไม่
ก็คือน่าจะไม่ได้พาขึ้นแล้วก็ปล่อยวอบักไปเลยค่ะ
ไม่ใช่ถ้ามันเหลี่ยมอ่ะก็คือ มันเข้าใจได้เหลี่ยมก็คือตามเกมแต่ว่ามันควรจะโดนจับหรือเปล่าเพราะว่ามันเกิดจากวอลมันบั๊กไงตอนเราเลยพาขึ้นนะปกติมันก็ต้องตามเกมพาเข้าคุกไงใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
เลยถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อถ้าเป็นอย่างเงี้ย บางต้องยอมโดนจับไหมหรือว่ายังไงบางได้หมดนะไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าเหมือนตอนหลังมันไม่ได้บั๊กมันไม่ได้บั๊กแล้วอะแค่บอกว่าพาตลอพาขึ้นรถหน่อยจะกดวอลอย่างเงี้ย เขาก็พาขึ้นเลย ทีนี้เบาะซ้ายก็ไม่มีใครขึ้นใช่ไหมบางก็กดสลับแล้วก็ออกไปเลย
เอางี้โต้คือที่รามจะสื่อคือ รามจะมาถามว่ามันคือการบั๊กผิดอะไรไหมหรือว่ามันเป็นความผิดของตลอที่ไม่ได้ขึ้นรถ
เป็นความผิดของตลอด้วยค่ะที่ว่าเราเสียเหลี่ยมให้กับเขา
โอเค
แล้วมันจะเป็นบั๊กเพื่อผลประโยชน์ไหม
ไม่น่าจะไม่นะคะพี่เพราะว่าส่วนมากถ้าคนวอลบักมาโต้ก็ด้วยความที่โต้เป็นโต้นะโต้ก็จะให้โต้รอขึ้นไปคนนึงแล้วก็ให้
แโอเค
แก้วอลบักไป ถ้าเป็นโต้นะส่วนมากอ่ะ
แต่รอบนี้แค่ไม่ให้แค่ลืมให้ขึ้นถูกปะ
ใช่ค่ะรอบนี้เป็นความผิดโต้แหละที่ลืมให้ขึ้นแล้วก็ลืมได้ไงว่าเป็นบังอ่ะ ก็เลยบังก็เลยแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
โอเคได้โต้ขอบใจมากก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโต้ขอบคุณครับโต้ขอบคุณครับพี่ตลอ ฮัลโหลกูเจอคนที่ SMD กูเจอคนที่สอนอไอ้นี่สอนอในเมืองมาเร็วมาเร็วคนนึง
ไหนนะ
สอนอในเมืองไอเซเว่นไอเซเว่นไอเซเว่น
ไม่เคส
มันอุ้มไม่ได้ใช่ป่ะตอนเนี้ย
เคสที่มัน
ฟังผมนะอุ้มไปเชื่อผมอุ้มไปขับในเมือง
ที่ไหนราม
ในเมือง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 ล้มอยู่พี่ผมยิงไม่อยู่มาเร็วมาเร็วไอเซเว่นตรงพาวเลยในสอนอเนี่ยรีบมาเร็วกดมาอยู่ตลอยิงผมยับเลยตอนเนี้ยสองคนสองคนพี่สองคนสองคนสองคน
มันออกจากมันได้ออก
สองคนสองคนมันไปเร็วมันไปเร็ว
ไปไหนอะมันไป
โอ้ยโตที โทษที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 มีมันมีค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 นนึง
ไม่ไปไหนมันขับไปทางไหน
มันขับไปแล้วพี่มีคนนึงที่พาว
ไปทาง
ขับไปทางร้านเสื้อผ้านั่นน่ะคนนึงไปเอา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 เด็กเด็กต่อรองให้ ไปเอาไปเอาเด็กต่อรองให้ไปเอาไปเอา
ปล่อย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 เทล่าไปปล่อยเทล่าไปปล่อยเทล่า
ปล่อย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 เออสวย นี่ไง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
หลุดป่ะมันหลุดป่ะ
ไม่รอดอยู่แล้วไม่รอดอยู่แล้ว
บอลพูดอยู่ไหนบอลอยู่ตรงไหน
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยติดบ้านติดขารถอย่างโง่เลย
แหลมลากกระบังซอยตี กำลังขึ้นเหินใหญ่
ลากกระบังพ่อมึงไอ้ปืน
ไปไปไปทางนู้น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 
ฮัลโหลนาทีสุดท้ายเอามันไปปล่อยในแลบ
สวยพี่เกตสวยพี่เกตสวยพี่ตามไป
มาไปปล่อยในแหลมแล้วก็ปล้นโทรศัพท์มันอ่ะ
อุ้มเลยอุ้มไม่อุ้มไว้หน่อยได้ป่ะไอ้ตอนนี้ใครมีอุ้มที่จะได้มีใครบ้าง
ไอ้มันตกน้ำมาแล้วเฮียไม่เหินชนรถ10 ล้อตกน้ำมาแล้ว
บอสไม่จะเหลือ
ตายได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ผมตามได้อยู่ ไหนมันอยู่นะ
เวลาไปไหน
ตกน้ำเลยเหรอ
มันตกน้ำมาเลย คือมันชนกับ500 โลมันกระเด็นตกน้ำมาเลยอ่ะ
ไหนวะตรงนั้นผมหาไม่เจอวะ พวกกล้วยหายไปเลยวะ
ไอ้เมื่อกี้50ใครพี่เจษป่ะ
ไหนวะบึ้งไหนแป๊บนึงผมหา
กลับมาหน่อยดิ
มันอยู่สมุทรสงคราม
ตรงไหน
ไอ้แลนด์มาร์คแท็กแลนด์มาร์คแท็กแลนด์มาร์คตรงไปตึก24ตรงไปตึก24
เอาปั๊มไหนอะเอาปั๊มตรงที่มันอยู่ใกล้ๆอะ
ต่อไปคิวต่อร้านโรงพยาบาลนะ
ก็ดูทีนี้ก็เคลียร์แล้วนะมันไม่โดนอะไร เพราะว่าเออนั่นแหละแต่ตลอก็บอกแล้วว่าเออมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็มาเคลียร์เฉยๆว่าเออมันจะโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย หายคาใจแล้วเนาะ หายคาใจแล้วนะโอเค
มันจะเติมได้จริงเหรอ
ครับจบครับ
ไอ้ปั๊มร้านโรงพยาบาลอ่ะตั้ม
ไหนแคปไหน
ใกล้อ่ะ
คืออะไรนี่คือโดนอะไร
ร้านเพชรอ่ะ
เก่าไอ้ตรงที่เป็น
ตรงแลนเขียวพี่เจษมาตรงแลนเขียว
ต่อกิวต่อ
เขียวไหนเขียวไหนเขียววัดหรือเขียวที่ไหน
ไอ้นั่นอ่ะพี่ซอยตรงผับอ่ะซอยที่เหมือนที่ทำหนังอ่ะตรงผับอ่ะตรงผับนี่แหละ
ลงหนังลงหนัง
ลงหนังโอเค
ไปทางโตโป๊กเกอร์ละ
โป๊กเกอร์เดี๋ยวผมว่ามันหักอ๋อออกเมืองออกเมือง
ปั๊มเนี่ยปั๊มเอ็กไอ้ตั้ม ปั๊มวัดอะ โรงพยาบาลวัดอะ มาดิเติมได้ชิว
หน้าหอยบอสไปสุสานบอสคนไปสุสานบอสสุสานตั้มเติมได้นะพี่มาแล้วมาโคบแล้วตั้มมาเติม
แท็กดำแท็กดำ
พี่
แท็กดำ
นี่ไปเนี่ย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 
เติมมาเอ้พี่ไอ้นี่ก่อน
ไปทางลงไปทางอีโคลงไปทางอีโค
ไว้กิวมันหลุด
ลงไปทาง
อีโคลงไปทางอีโคขายยาขายยาอีโคขายยาอีโค ปั๊มน้ำมันอีโคแล้ว
ติ่มตามอยู่
ขึ้นเขาขึ้นเขา
เขาไหนเขาดีดีจีแลบดีจีป่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาเดินเลย
โอเคโอเคอ่ะพูดต่อพูดต่อ
ขับวนหน่อยเผื่อเพื่อนโดด
โอเคโอเค
มันเยอะ
ใช้ขึ้นเขามาแล้วกบตัวร้ายขึ้นเขามาแล้ว
ใครตามถึงอ่ะใครตามทันอ่ะโปโลป่ะ
เผื่อเพื่อนโดน
พูดหน่อยเดี๋ยวใครตามทันน่ะ
ไอ้ดีบีใครตามอ่ะ
อ๋อกูเจอแล้ว
ไหนวะ
ไม่พูด
ได้ดับจุดกันอยู่ปะเนี่ย
ใครตามทันมึงบอกหน่อยดิ GTB ใครวะเนี่ยเนี่ยพี่นี่ข้างหน้าน่ะ
GTB ไม่ใช่เราก็ยิงตกแม่งเลย อันนี้พวกเราอุ้มใช่ไหมตั้มอุ้มใช่ไหมเนี่ย
อุ้ม
ดักเจอหลุยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ตู้นี่สอนอนี่สอนอมึงดูสอนอต่อมึงดูสอนอต่อนะ
หายไปแล้ว
ฮัลโหลแท็กรอดแล้วเหรอ
เออมันออกสอนอเยอะมึงขอดูดิ
พี่แท็กขายไปไหนวะ
ไปกระทืบมันแล้วก็ไปปล่อยอ่ะ
ไม่เห็นแล้วนะแท็ก
มึงไปดักสอนอมันออกหลายตัวเลยนะเมื่อกี้มึงรอเลย
ตามคนแรกตามมึงไม่พูดอ่ะ
มึงใบ้เหรอไอ้เหี้ยตอนนี้เขาพูดถึง
TTB เออใครอ่ะ
ใครไหนใครขับ GTV ขาว
ยังไม่ได้ตามมันเลยยังไม่เจอมันเลยเมื่อกี้
เอาใหม่
เหินตามมันไปอ่ะเมื่อกี้ GTB อ่ะ
พวกมันไม่ใช่พวกมันหรอก
หน้า GTB ขาวอ่ะมีพี่คันนึงแต่พี่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ ตามยังตามไม่ถึงเลย
ต้องคุกขับวนดูโปโลหน่อยกับน้องกลุ่มกระโดด
อุ้มแบบอุ้มทิ้งขว้างอยู่บ้านมีหลุยแล้วมีใครปะ
ไอโปโลจะโดดเสาสี่
โอ้ครับวัยรุ่น
ถือศพอยู่อ่ะบอกหน่อยดิ
ก็ให้ถือศพก็ห่อไปหน่อยนะ
น่าจะไม่มีแล้วปะมีปะ
ห่อให้ทีนะ
ไม่มีแล้วไม่มีศพ
สวัสดีครับมาดูข้าวให้ฝากติดตามด้วยครับพี่ชาย
บอส
มันอยู่บอสตอนนั้นมันอยู่
เดี๋ยวผมไปดักสอนอให้นะ
เดี๋ยวไปช่วยดักสอนอด้วยคนหนึ่ง
มา
เรื่อยๆเพราะมันโดนเจลทำคดีทีละคน
มาละ
บอสมานั่งกับพี่ดิไอ้บอสเจอค่ายทหาร
สวยงามเลยสัก
มันออกมึงวอดิมันออกเห็นไหมมันออกวอ
ยิงเลยยิงเลยผมซ้ำไม่ไม้เดียวเลย
มา ยิงให้แป๊บนึง แป๊บนึง เล่น
พี่ไม่ได้ผมบั๊กว่ะ
ตีไปเอาไม่ตาย มันไม่ล้มวะตัวอยู่ไหนวะกูไม่เห็นนะตรงนี้มันยิงไม่โดนอ่ะไอ้ละ เอาเล่น
ไป
ไปดูหน้าสอนออีกเดี๋ยวอย่าดูนี้หมด
พี่มาน้อง เอซ้ำไม่ร้อยเดี๋ยวพี่เองเอซ้ำไม่ร้อยเดี๋ยวพี่เองโชว์ขายขำ
พี่เอา
เอาบอลโชว์ไป
ขายขำหลายคณะเนี่ย
นั่นน่ะตีไป
ร้อยตายไม่ตาย
เอา ไม่ตาย คอยดีพี่คอยดี
ไม่เป็นไรร้อยร้อยน้องร้อยร้อยไม่ร้อยด่าพ่อพี่ได้เลยร้อยร้อยพี่ซ้ำ
โอ้พ่อบางอีเปิ้ลพี่ชายพี่ตัวดีพี่
มึงไม่ต้องยิงก็ได้นะเดี๋ยวกูเอง
เอาตัวดีพี่บอลพี่
สวย
เฮ้ยอย่ายิงมันเปลืองของน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่เองน้อง
เร็ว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 
เออนั่นน่ะพี่เองอ่ะ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไม่เล่นมีดมันรีบจบอ่ะเล่นมีดไปเลย
มึงปิดช้าจังวะ
มึงชุบคนหนึ่งดิ
ปล่อยมีดแล้วก็เล่นจบไปดิ
กูต้องชุบใช่ไหมเนี่ยเอามากูชุบเอง
มีดเลยนะมีดนะมีดนะมีดนะ
มีดิไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วมีดเลยไม่ต้องยิงแล้วเออนั่นไปหุ่นหนึ่งหัวโอเค เออชุบ
ชุบแล้วใช่ไหมชุบแล้วใช่ไหม
เออ
มาเดี๋ยวยัดช่วยเดี๋ยวยัดช่วยนี่ไป
โอ้ยบักมันอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
โอเคตายตายไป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 
ไปไปฮอฮอฮอเดอะแคท
เกต
ว่าไงว่าไง
มา GTB ดำหน่อย
สอนอมีใครมีหอ
ลามมีห่อลามมีห่อมานี่เลยมาเลยมากบให้ลามห่อมาแจ็คให้ลามห่อปะ
เอาไป
มาเลยมาเลยมาเลยมา
จกโทรศัพท์มันด้วยนะเอาโทรศัพท์
มาลามเองลามเองลามเอง
จบได้จบได้จบได้จบ
ได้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 